นี่สวยงาม ลูกสวยมาก
โอ้ สวยมากอะ
สวย ใส่ตรงกัน โอ้ยลูกนี้ก็สวย ลูกนี้ทรงสวย ทรงแบบเหมือนอะไรเนี่ย เหมือนชมพู่เลยเนาะ
ใช่ใช่ชมพู่อะไรลูกใหญ่ขนาดนี้ <laughs>
เออเหมือนชมพู่ ชมพู่ เนี่ยเห็นไหมแค่เก็บก็มีความสุขเลยเนาะพี่ <laughs> คือคนปลูกได้เก็บแบบผลไม้สวยๆอ่ะ
เออ
ดู3ลูก นี่สวยงาม
สุดยอดอ่ะ
ใช่ สวย
อิจฉา
<laughs> เห็นไหมมีความสุขเนาะ <laughs> เออ
อิจฉาเจ้าของสวน
นี่แหละคือเหตุผลของการทิ้งหนีงานประจำมาทำสวนนี่เห็นไหม มีความสุขสวยงาม
ใครเห็นแบบนี้แล้วก็ต้องชอบอ่ะ
ใช่ไหม
ตัวนี้พี่ไหมเป็นสายพันธุ์อะไรนะคะ
ตัวนี้เป็นฝรั่งสายพันธุ์แดงลาวาค่ะ เป็นฝรั่งของสายพันธุ์ที่มีถิ่นกำเนิดที่สวนเราเอง
อ๋อเริ่มทำเองเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
รสชาติเป็นยังไงบ้างโอ้โหสวยมากเลยอ่ะ
นี่ สวย
เหมือนเม็ดมันน้อยอ่ะ
ใช่ค่ะ รสชาติถ้าฝรั่งตัวนี้นะคะ โดยธรรมชาติของฝรั่งใบยาว อันนี้เขาเรียกว่าฝรั่งใบยาว ฝรั่งจะมีสองแบบคือใบกลมกับใบยาว ถ้าใบกลมก็จะอย่างเช่นพวกหงเป่าซื้อ แดงอโยธยา3อะไรประมาณนั้นค่ะ
จ้า
ถ้าใบยาวใบจะเป็นยาวๆแบบนี้ ใช
อ๋อ่
ฝรั่งใบยาวโดยธรรมชาติเขาจะดกโดยธรรมชาติของสายพันธุ์อยู่แล้ว เช่นหงจ้วนสือ
จ้า
แดงศรีสะเกษ3อะไรเงี้ย ตัวแดงลาวาจะอยู่ในตระกูลเดียวกัน ก็คือเป็นฝรั่งใบยาว
อ๋อ
ก็จะดกนะคะ แต่ที่เห็น <laughs> ต้องขออภัยต้นนี้โดนด้วยที่สวนนะจะมีที่เดียวที่ทำสวนแบบนี้แล้วแมลงเยอะมาก
อ๋อ
ใช่แมลงกวนแบบเยอะมากค่ะ เนื้อสัมผัสของเขาเหมือนฝรั่ง เขาเรียกไงฝรั่ง ผลเขียวเนื้อแดงเหมือนกันเลยค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ รสชาติเขาจะหวานนำเลย ถ้าเก็บประมาณ 70-80% จะเจอความเปรี้ยวนิดๆในความหวานนั้นจะมีเปรี้ยวนิดๆ
มันจะกรอบ
แต่ถ้าเก็บแก่กว่า 80 นี่คือหวานอย่างเดียวไม่เจอเปรี้ยวเลย
ๆอ๋อค่ะ
แล้วไม่เจอขมไม่เจอฝาด
จ้ะพี่
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ฝรั่งเนี่ยต้องอยู่ที่อายุต้นนะ
ต้นนี้กี่ปีแล้วคะ
คือ อันนี้ปลูกเมื่อ10 สิงหาปี 67 ค่ะ ยังไม่ถึงปี
เอ้าทำไมต้นโตจัง
เนี่ยค่ะยังไม่ถึงปี แล้วดินตรงที่อยู่ตรงนี้เป็นดินถมนะคะ
อ๋อ
เอาดินจากสระเนี่ยที่ขุดสระ4 ไร่เอาดินจากสระมาถม แล้วมันเป็นดินเหนียว
อืม
แล้วต้องปรุงดินแบบโอ้โหมโหฬารมากเลยค่ะ ที่จะปลูกได้ 10 เมษายน 67 ค่ะ ใกล้ละใกล้ละเดือนหน้าก็ครบ1 ปี
ก็เลยตอนนี้พี่ไหมก็เลยเอาลูกไว้น้อยเพราะว่ามันยังไม่ครบปีเลย
ใช่ใช่เพราะว่าอายุมันยังใช่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะถ้าเราไว้เยอะรสชาติก็ไม่อร่อย ฝรั่งทุกตัวถ้าอายุต้นน้อย
อ๋อ
อันนี้จากประสบการณ์นะคะ
พี่ไหมวางเลยก็ได้
จากประสบการณ์ตัวเองนะ แต่ว่าก็ไม่ขออ้างอิงวิชาการเนาะเท่าจากประสบการณ์คืออายุต้นน้อย แล้วก็ ฤดูกาลมีผล
อืม
อายุต้น ฤดูกาลมีผลต่อรสชาติ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องของการดูแลดินพวกนี้มีผลหมดเลย
อ๋อ จ้ะ
ใช่ แต่ถ้าอย่างหน้าร้อนเนี่ยโอ้ฝรั่งนี่คือสุกแดด
ยังไง
มีอาการสุกแดดค่ะ
ใช่มีนาเมษาเมื่อกี้อะมัน
ใช่ นั่นคือความเสียหายของเกษตรกรที่ปลูกฝรั่งเนื้อแดง แต่ฝรั่งเนื้อขาวสังเกตจะไม่เป็นนะคะ จะไม่เจออาการสุกแดดนะคะ
ตอนหงเป่าสืออะ หงเป่าสือช่วงมีนาเมษาที่ผ่านมาเมื่อกี้ มันขาวสวยมากเลยแต่รสชาติไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วมันก็จะไม่กรอบ
ใช่ มันสุกแดดค่ะ
อืม
อาการของแดดมันเร่งให้มันสุกทั้งที่อายุมันยังไม่ได้หรอก จริงๆเขายังต้องเก็บไว้อีกหลายวันหลาย
จ้า
เพื่อที่จะให้เขาแก่โดยธรรมชาติของเขา แต่พอความร้อนมาทำให้มันสุกเร็วขึ้น
อืม โอ้ยสวยจังเลยอ่ะ
ใช่ค่ะใช่สวย ฝรั่งตัวเนี้ยเขาจะมีความโดดเด่นของเขาคือทรงเขาสวยค่ะ
ใช่ไหม
ทรงสวย การดูแลก็ไม่ได้ยาก การติดผลง่ายมาก การติดผลง่ายมากคือเอาง่ายๆดอกมาแทบจะไม่ร่วงอ่ะ มันไม่ร่วงเลยมันติดลูกหมดอ่ะ
หรอ
ประมาณนั้นเขาเรียกว่าอัตราการติดผลดีมากนะคะ และที่สำคัญเลยอันนี้เชียร์มากเลยก็คือการขยายพันธุ์ง่ายมาก
อืม
ฝรั่งใบแดงจากประสบการณ์ของการเสียบยอดเนาะเรามองที่การเสียบยอดนะคะ ฝรั่งใบแดงเนี่ย แดงลาวาเนี่ยเสียบยอดติดง่ายสุดแล้ว บางตัวนี้เสียบเป็น
อืม
50-60 ก็ไม่ติด การ ฤดูกาลแล้วก็การห่อเนี่ยมีผลอยู่นะกับสี เขาเรียกอะไรช่วงที่เราเลือกห่อลูกอะ่ะถ้ามันโดนแดดเลียก่อนอะแดดเลียเยอะๆอะสีมันไปแล้วอะห่อยังไงก็ไม่สวย
อืม
ต่อให้ใช้กระดาษคาร์บอนชุนฟงมาห่อก็ไม่สวย ใช่
อ๋อ
คือมันเหมือนกับว่าเราปล่อยให้ลูกอ่อนมันโดน เม็ดสีถูกทำลายจากแสงแดดอะค่ะ
จ้ะ
คือถูกแสงแดดทำลายไปแล้วอะมันก็จะไม่สวย อ่า
พี่ไหมเนื่องจากว่าฝรั่งพันธุ์เนี้ยมันไม่ลูกกลมเนาะมันลูกเรียวๆแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ
มันต้องลูกขนาดไหนเราถึงจะเริ่มห่อคะพี่ไหม
ถ้า เอาเราต้องบอกว่า ปกติอะทั่วไปเขาจะบอกว่าเท่าเหรียญ5 บาทเท่าเหรียญ 5 บาทนั่นคือลูกกลม
จ้า จ้า
ใช้ได้แต่ถ้าเป็นอันเนี้ย คือประมาณด้วยธรรมชาติของฝรั่งแดงลาวามันไม่ใช่ฝรั่งที่ลูกโต เราก็จะดูจากที่ขนาดถ้าให้พี่ดูก็ประมาณนิ้วขนาดความกว้าง diameter ประมาณนิ้วมือนึงเราเนี่ยก็ห่อได้แล้วประมาณนั้นค่ะใช่เพราะว่าแต่
อืม
คือเราห่อเนี่ย ทำไมเราจะต้องดูระยะของการห่อเริ่มแรกให้ดีๆเพราะว่ามันจะมีผลกับหนึ่งก็คือความสีความสวยของผลสีผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับอันที่สองคือเราต้องให้ห่อก่อนแมลงวันทองจะฝังไข่ลงไป
อ
ถ้าเราช้าเนี่ยอย่างเงี้ยพี่ให้ดูเลยอย่างเงี้ยต้องเด็ดทิ้งนะคะ อันนี้คือไม่ได้ห่อ
อุ้ยเสียดายจังเลยอ่ะ
ใช่ เนี่ยอันเนี้ยมั่นใจได้เลยแมงวันทองฝังไปแล้ว
เอ้าเหรอคะโอ
ใช่ เพ้ราะว่ามันใหญ่ไปแล้ว
ย
คือเนี่ยสีมันไม่ได้ อันนี้คือเกิดจากเม็ดสีถูกทำลายไปแล้ว ต่อให้ห่อมันก็ไม่แดงนะคะเนี่ยมันจะเขียวอย่างนี้แหละ
เอ้าเหรอคะ
ใช่ แล้วก็ไม่ต้องห่อ ยังไงไม่สวยด้วย แถมไม่ได้กินด้วยเน่าเน่าคาถุงเหมือนเดิม
พี่ใหม่สังเกตดูเนื้อข้างในมันขนาดยังไม่ขนาดไม่ได้ห่อมันทำไมเป็นสีนี้ตั้งแต่ข้างในแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ สีมันจะแดง
อุ้ยเสียดายจังเลย
ไม่ต้องเสียดาย มันดก มันดกเห็นพี่เสียดายมันเลย เดี๋ยวมันก็มา เนี่ยดอกเนี่ย ดอกมาแล้วเนี่ย อันเนี้ยยอดคือถูกหนอนม้วนใบทำลายกำลังฟื้นมันอยู่กำลังงามค่ะ ใช่เนี่ยดอกมาแบบเนี้ย
คือยืนยันว่าดกมากๆคือสายพันธุ์นี้
ดกมากดกมากค่ะ ดกดกมาก
อ๋อ
กล้า confirm เลยว่าดกมาก ใช่ อันนี้สวยนะ
จ้ะ
ใช่
ต้องเลือกแบบนี้เลย
ทรงเขาสวยนะฝรั่งตัวนี้
ประมาณโลนึงประมาณได้กี่ลูกคะ
ประมาณ5 ลูกโลค่ะ
รสชาติก็คือกรอบอร่อย
ใช่ กรอบหวานเนื้อเนียนเนื้อละเอียดค่ะ เป็นฝรั่งที่เนื้อละเอียด
เหมือนมันได้ทานเยอะเนาะพี่ไหมเพราะว่าเนื้อมันเยอะเม็ดมันน้อย
คือเมล็ดเนี่ยถ้าเป็นทรงนี้อะเมล็ดจะน้อยนะคะ แต่ถ้าเป็นทรงโน้นอ่ะเมล็ดอาจจะค่อนข้างมาก มันจะไปกองเป็นกระเป๋ออยู่ข้างล่างใช่
นี่ค่ะ
แล้วไอ้ฝรั่งหนึ่งต้นเนี่ยมันก็จะมีหลายทรงเห็นไหมคะ
อ๋อ
อันนี้ทรงยาวเหมือนกันไหมทรงไม่เหมือนกันเนาะ
ไม่เหมือนกัน <laughs> ขนาดอยู่ช่อเดียวกันมันยังไม่เหมือนกันเลย
เอ อ ใช่ใช่มันไม่เหมือนกัน มันจะมีทั้งแบบนั้นแล้วก็แบบนี้
อืม
แล้วก็บางลูกก็จะเจอเป็นเหมือนลูกพีช แต่อย่างเงี้ยคือออย ไม่ได้ มันไม่มียอดไปให้เสียบแล้วเดี๋ยวเห็นไหมคะ
แต่เราก็ตัดไปเยอะแล้วเนี่ยรอยตัด
รอยใช่ใช่ตัดไปตัดแต่งกิ่งมันด้วยค่ะ แล้วเพราะว่าตั้งใจว่าจะทำผลปลายปีนี้
ฝรั่งตัวเนี้ยมันยังมีโอกาสในการทางการตลาดที่ดีมากๆเลยใช่ไหม
คือมองว่าด้วยความที่เอาอย่างนี้นะคะ พี่ไหมเปิดตัวฝรั่งตอนนี้มาเมื่อพฤศจิกาปี 2567 ที่ผ่านมานี่เอง ซึ่งมันก็ยังไม่ถึงปี แต่ว่ากระแสตอบรับดีมากนะคะ คือพี่ไหมทำส่งทั้งตอนนี้คือส่งในเอเชียจะเป็น เวียดนาม อินเดีย แล้วก็ไต้หวัน แล้วก็มีจีน
อืม
กัมพูชา 5 ประเทศ ตอนนี้ที่มีลูกค้าสั่งมานะคะ แล้วก็มี
สั่งต้นพันธุ์
ใช่แล้วก็มีลูกค้าจากเมื่อคืนเพิ่งได้รับการ contact มาจะให้ส่งฝรั่งเศส ซึ่งมันพี่ไหมมองว่ามันน่าจะเป็น choice ที่ต้องทำการบ้านหนักพอสมควร
ใช่ใช่
อันนั้นค่อยว่ากันเนาะเอาแค่ว่าพี่ไหมมองว่าปีเดียวที่ผ่านมาเอ้ยยังไม่ถึงปีสิเนาะเพราะว่าแต่ว่าปลูกทดสอบเนี้ยมานานแล้วนะคะ เพราะว่าพี่ไหมทำไม้ตัวเนี้ยเอาไปจดทะเบียนขึ้นทะเบียนพันธุ์พืชใหม่กับกรมวิชาการเกษตร
อืม
ซึ่งมันจะต้องมีแปลงทดสอบ ซึ่งอันนี้แหละคือแปลงทดสอบ เริ่มต้นเนี่ยมันมีแค่ต้นเดียวที่เราเจอต้นพันธุ์ต้นกำเนิดมันแล้วหลังจากนั้นก็เอาขยายออกไปอีก 20 ต้น ซึ่งเอาไปปลูกอยู่ที่อีกแปลงหนึ่งในหมู่บ้าน แล้วก็เอาไอ้20
อ๋อ
ต้นนั้นอะมาเสียบขยายมาเป็นอันนี้ ก็คือมาเป็นแปลงเนี้ยค่ะ ใช่ แล้วก็เอาไปขึ้นทะเบียนพันธุ์พืช ส่งเอกสารหลักฐานทุกอย่างเรียบร้อย แล้วก็ได้รับการรับรองเมื่อ 20 พฤษภาคม 2568 ที่ผ่านมา เราขึ้นทะเบียนพันธุ์พืชใหม่เรียบร้อยแล้ว
อืม
ใช่ มันก็คือเท่ากับว่าเป็นพันธุ์พืชที่อยู่ในสารระบบของกรมวิชาการเกษตรไปแล้ว เราก็มองว่ามันก็เป็นโอกาสทางการค้าเนาะ
จ้ะ
เพราะว่ามันเป็นไม้ที่มีความน่าเชื่อถือ ได้รับการรับรอง มันได้รับการขึ้นทะเบียนจากหน่วยงานภาครัฐไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตอนนี้กระแสตอบรับก็ดีนะคะ
อืม
ก็มีลูกค้าทักมาตลอดเลย ในเรื่องของต้นพันธุ์พืชนะคะ แต่ด้วยความที่ว่าคนที่สั่งจากเราไปอ่ะเขาก็ยังไม่ได้ชิม เพราะมันไม่นาน มันพฤศจิกาที่ผ่านมาถูกไหมคะ
อ๋อ จ้ะ
พฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ยพฤศจิกานี้ถึงจะครบปี ฝรั่งเขาจะไว้ผลก็ต่อเมื่ออายุต้น 6 เดือนขึ้นไป ที่เหมาะกับการไว้ผล แต่ว่าก็ไว้นิดหน่อยนะคะ แต่ถ้าเหมาะจริงๆก็ต้องเป็นปีขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ เป็น1 ปีขึ้นไปถึงจะไว้ผลได้
แต่ที่พี่ไหมไว้ก็คือเพื่อให้ได้ลองชิม
ใช่
ถ้ามีใครสนใจก็อยากให้ดูด้วยไม่ใช่เห็นแต่ต้นมันใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ซึ่งด้วยต้นมันน่ะก็ปลูกประดับสวยได้อยู่แล้วนะ
ใช่ใช่ปลูกประดับได้แล้วก็ผลมันก็เป็นไม้ประดับได้เหมือนกันว่ามันทรงสวย
จ้ะ ใช่ค่ะ
อร่อยด้วยใช่
มันเป็นฝรั่งที่ perfect เนาะในมุมมองของพี่ก็คือต้นก็สวย ลูกก็สวยติดลูกก็ดกดูแลง่าย
ใช่ค่ะ
สามารถปลูกหน้าบ้านข้างบ้านเป็นไม้ประดับก็ได้
ใช่ค่ะใช่
มันก็เลยเป็นต้นไม้ที่ perfect อะสวย
ใช่ค่ะ
เราลองคิดดูนะว่าถ้าต้นหนึ่งเราห่อถ้าลูกดกๆเนาะอายุมันเยอะแล้วเราห่อไว้หลายๆลูกแล้วเราก็ถ่ายรูปอะตอนที่เราแกะกระดาษเรา <laughs> มันจะสวยมากเลยนะใช่ไหม
อือฮะ ใช่เนาะ <chuckles> ใช่มันจะว้าวเลยเนาะเราคนปลูกเราก็รู้สึกดีใจภูมิใจใช่ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ เราภูมิใจอะ เออพี่รุนยังรู้สึกอย่างนั้นเลยนะ
มันสร้างความสุขให้คนปลูกอะ
ใช่ค่ะ
เนาะอะไรประมาณนั้นอะ
มันเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่น่าสะสมสำหรับพี่รุนนะ
ใช่ค่ะ
นะ
นี่สวยงาม ลูกสวยมาก
โอ้ สวยมากอะ
สวยใส่สงกรานต์ โอ้ยลูกนี้ก็สวยลูกนี้ทรงสวยทรงแบบเหมือนอะไรเนี่ยเหมือนชมพู่เลยเนาะ
ใช่ใช่ชมพู่อะไรลูกใหญ่ขนาดนี้ <laughs>
เออเหมือนชมพู่ ชมพู่ <laughs> เนี่ยเห็นไหมแค่เก็บก็มีความสุขเลยเนาะพี่ <laughs> คือคนปลูกได้เก็บแบบผลไม้สวยๆอ่ะดูสามลูก
เออ
นี่สวยงาม
สุดยอดอะ
ใช่สวย
อิจฉา
<laughs> เห็นไหมมีความสุขเนาะ
อิจฉาเจ้าของสวน
เออนี่แหละคือเหตุผลของการทิ้งหนีงานประจำมาทำสวนนี่เห็นไหม มีความสุขสวยงาม
ใครเห็นแบบนี้แล้วก็ต้องชอบอ่ะ
ใช่ไหม
โอ้ยเสื้อแดงฝรั่งแดง <laughs> โอเค
ใช่ฝรั่งแดง <laughs> เข้ากันโอเคค่ะสวยงาม
พี่ไหมถ้าวันนี้มีคนอยากมาเยี่ยมชมสวนพี่ไหมเป็นตัวอย่างสามารถมาได้ไหมคะ
สามารถมาได้เลยค่ะมาได้เลยพิกัดสวนนะคะชื่อบ้านสวนผามั่นบุรีรัมย์นะคะ อยู่ที่หมู่1ตำบลพรสำราญอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะมาง่ายนะคะบ้านเนี่ยมาง่ายมาก
จะ
มาได้เลยค่ะมาตลอดพี่ไหมอยู่สวนตลอดค่ะ
จะติดต่อพี่ไหมยังไงได้บ้างคะ
สามารถดูจากเพจบ้านสวนผามั่นบุรีรัมย์นะคะแล้วก็เพจ Facebook ส่วนตัวกันติชาพงศุระค่ะ
อืม
แล้วก็จากเบอร์โทร 063-7969198 ค่ะ ติดต่อได้เลย ดีนะคะ ยินดีต้อนรับมากเลย อยากให้มาแลกเปลี่ยนได้ความรู้กลับไปด้วย คือได้มาแลกเปลี่ยนกัน
จ้ะ
ใช่ อยากรู้เรื่องการปลูกฝรั่งหรืออะไรก็มาสอบถามกันได้ มาคุยกันได้ค่ะ ยินดีมาก
วันนี้ขอบคุณพี่ใหม่มากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ลุนค่ะ